สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ <laughs> ก็มาสาธิตการกันคิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเห็นข้างหลังแวบๆนะครับ ก็จะเป็นน้องโบนะครับ <laughs> น้องลูกค้านะครับ มาส่งของให้ นะครับ แล้วก็อันนี้คุณแม่นะครับ ดูไม่ต้องตกใจนะครับ จะนึกว่าพี่สาวนะครับสำหรับการกันคิ้วนะครับ เลยมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นแปรงมัสคาร่านะครับ อันนี้เป็นของชูนะครับ เบอร์ 25 นะครับ แล้วก็มีกรรไกร1อันนะครับ ซื้อได้ทั่วไปนะครับกรรไกรสังเกตมันจะงอๆนิดนึงมันจะกันแบบเราตัดพลาดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นมีดไฟฟ้านะครับ ก็
หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ
หาซื้อในเมืองไทยไม่ได้นะครับ ต้องซื้อเมืองนอกนิดนึงแต่มันก็มียี่ห้ออื่นนะจริงๆมันก็มียี่ห้ออื่นเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะครับหาซื้อง่ายหน่อย มันจะดีกว่ามีดจริงๆตรงว่ามันไม่บาดนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ให้ใช้มีดไฟฟ้ากันก่อนนะครับ สังเกตนะครับ คิ้วคุณแม่เนี่ย จะ ด้านปลายจะตกกว่าด้านหัวนะครับแล้วก็ตรงปลายแล้วก็ตรงท้องคิ้วออก ไม่แนะนำให้กันส่วน บนของคิ้วนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไม่เกิดความเป็นธรรมชาติ นะครับ แล้วก็ตรงหัวคิ้วนะครับ ช่วงประมาณเซน2เซนแรกเนี่ย ที่มันชี้ๆขึ้นนะครับ ที่มันแบบว่าเป็นเส้นวิ่งขึ้นอย่าพยายามกันนะครับ เพราะว่าจะทำให้ดูหัวคิ้วเล็กจนเกินไป แล้วระวังดีๆ เส้นขนที่ยาวจะหลอกตาเรานะครับ ให้ดูในส่วนของเนี่ยโคนนะครับ อาจจะเปิดดูเนี่ย เป็นสำคัญ เดี๋ยวทำทีละข้างนะครับ <laughs> เพื่อเปรียบเทียบ เสร็จแล้วนะครับ ใช้แปรงนะครับมัสคาร่าปัดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ อันนี้คือทำให้คิ้วดู เบานะครับ เป็นธรรมชาติ มันจะตัดส่วนของความยาวที่ดูรกออกไปด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บก็ปัดลงนะครับ ตอนปัดลงก็เล็มยากนิดนึง ตรงนี้อาจจะไม่ต้องนะครับ ใช้กรรไกรเล็มเลย ทรงคิ้วนะครับ จะอยากได้ทรงอะไรก็ดูตามแบบว่าเทรนด์ได้นะครับ ไม่แนะนำให้ถอนนะครับ เพราะการถอนเนี่ย จะทำให้ขนอาจจะไม่ขึ้นนะครับ พอเทรนด์เปลี่ยนเราอาจจะเปลี่ยนทรงไม่ได้นะครับ แล้วก็ กันก็กันให้มันมีเนื้อคิ้วทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องกันให้เหลือแต่หัวนะครับ การเหลือแต่หัวมันเวลา ล้างหน้าก็คิดถึงคนมองและคิดถึงตัวเองเวลามองกระจกนิดนึง นะครับลองเปรียบเทียบดูสองข้างนะครับ นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปกันดูนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ค่อยๆนะครับ อย่าเพลินนะครับ มีน้องบางคนทำเพลินเนี้ยคิ้วแหว่งหมดนะครับ ก็ทำค่อยๆทำนะครับยังไงขอบคุณคุณแม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องโบนะครับ ด้วยนะครับ ที่มาเป็นแบบวันนี้นะครับ
นี่ฝีมือพี่ฟุกกันให้นะคะ
นี่เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ก็กันไปแล้วนะครับสองข้างนะครับ ขอบคุณนะคร
ขอบัคุณพี่ฟุกด้วยค่ะ
บ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ